สวัสดีครับ ผม Safe Tape นะครับ วันนี้เราก็จะมา รีวิวนะครับผมเทปของยังโอมนะครับผมเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่านะฮะ จริงๆก็ส่งมาถึงบ้านผมนานแล้วนะ แต่ว่าเพิ่งมีโอกาสได้แกะนะครับผม นี่นะครับ เมื่อแกะออกมาแล้วนะฮะ จะเห็นสติกเกอร์นะครับ อย่างเฟี้ยวอะครับยังโอม motherfucker ไม่รู้ว่าเป็นสติกเกอร์หรือเป็น tattoo นะ อันนี้ไม่ชัวร์นะ แล้วก็แกะกล่องออกมาก็จะเป็นอย่างนี้ฮะท่านผู้ชม นี่ โรเบิร์ทีแล้วก็จะเป็น นี่ฮะชื่ออัลบั้มนะฮะ นี่ ข้างหลังก็จะเป็นรูปของยังโอมนะฮะ โคตรเท่ครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นสันก็จะเป็น ยังโอมนะผมแล้วก็มีชื่ออัลบั้มนะครับ BANGKOK LEGACY นะครับผม ฟอนต์ไทยตัวนี้เนี่ย เป็นบางกอกนะ แล้วก็ นี่ Legacy ประมาณนี้นะผมเป็นแพ็กเกจอย่างนี้ ก็เดี๋ยวเราจะมา แกะแพ็กเกจดูแล้วกันว่าข้างในเป็นยังไงนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองแกะกันเลยนะครับผม นี่เรากรีดกันเลยนะฮะ ตรงนี้ต้องค่อยๆกรีดนะฮะ เดี๋ยวจะโดนของข้างใน เสียหายนะฮะ ถ้ารีบร้อนนะฮะ โอเค ค่อยๆนะฮะ ค่อยๆดึงมันออก นะมันจะเป็นลักษณะแบบกล่องนะครับผม นี่ครับผม ค่อยๆ แกะออกมานะครับ นี่ เท่มากนะ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะ เป็นแค่กล่องเฉยๆนะ เป็นแค่กล่อง ก็ถือว่าทำ คือแพ็กเกจเนี่ยจะค่อนข้างสวยมาก แล้วก็ราคาเนี่ยก็จะแพงกว่าเทปทั่วไปที่ผลิตออกมาในยุค 2020 ถึง 2021 เนี่ย ตัวนี้จะเป็นพันหน่อยๆมั้ง ผมก็จำราคาไม่ถนัดนะ 1,090 บาทหรืออะไรประมาณเนี้ย ก็ถ้าเทปออกใหม่ทั่วไปเนี่ยก็จะประมาณ 690 รวมส่งอะไรเงี้ย แต่พอเทปตัวนี้มาของยังโอมเนี่ย ตอนแรกผมก็เดาราคาว่าก็น่าจะขายไม่เกิน 690 รวมส่งหรอก แต่ว่าของยังโอมเนี่ยก็จะโดดมาแบบ ถึงราคาเป็นพันเลยนะครับ ผมก็ยังรู้สึกว่าก็ยังคุ้มค่าที่ควรจะสั่งซื้ออยู่นะ เพราะว่าสายเล่นผมว่ามันก็คุ้มนะ เพราะว่ายังโอมก็เป็นศิลปินที่โด่งดังแล้วก็ เรียวเรียวมากๆเลยนะ เหมาะกับการ สะสมอะผมว่านะผมก็เลยรู้สึกว่า อยากจะลองซื้อของยังโอมมาดูนะครับผม โดดเด่นมากครับด้วย สีชมพูนะครับผม บางกอก เลกาซี่นะครับผม ผลิตขึ้นในปี 2563 นะ ผลิต 63 นะ แต่ว่า เป็นทำเป็นเทปออกมาขายในปี 64 นะ ก็เป็นของยังโอม ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ลักษณะตัวม้วนสีชมพูนะ สวยงามนะ ไซส์ A ไซส์ B นะ ผมว่าวัสดุเขาเรียกอะไรอะวัสดุเนาะทำดีอยู่นะฮะ เดี๋ยวผมลองเลื่อนก่อนเลื่อนได้ไหม ตัวขาวเยอะเหมือนกันนะเทปใสๆเยอะ เดี๋ยวมาดูปกกันก่อนดีกว่า หน้าปกอย่างเท่นะครับผมดูสันปกมีอะไรสันปกก็มีชื่ออัลบั้มนะครับแล้วก็เป็น ชื่อศิลปิน แล้วตรงนี้รู้สึกจะเป็นค่ายเพลงหรืออะไรสักอย่างนะ มาดูปกภายในกันนะ สวยงามมากครับน่าสะสมจริงๆรายชื่อเพลงก็ตามนี้นะครับผม นี่เลย คือเพลงอ่ะมันดีแล้วแหละของยังโอมอ่ะมาเฟียสเปนอย่างเงี้ย โอ้ย กล้องไม่ค่อยโฟกัสนะอัศวินรัตติกาลอะไรเงี้ย ก็น่าสะสมมากๆนะของผมเป็น number 306/666 นะ ก็ขอบคุณแอดเจด้วยที่จัดหามานะครับผม ผมคิดว่า มันน่าสะสมแล้วก็มันจะเป็นอัลบั้มเหมือนกับอัลบั้มแห่งปีอะเนาะ สำหรับยังโอมนะอันนี้ในความคิดผมนะว่ามันก็เป็นเพลงที่ดี ปกมันก็จะเป็นบอก ชื่อ ของ คนที่ มีเครดิตนักดนตรีหรือโปรดิวเซอร์อะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็จะข้างฉาก background ก็จะเป็นรูปยังโอมนะ ถ้าใคร ยังซื้อหาทันก็ควรจะหามาเก็บไว้ซะหน่อยนะผมว่าสำหรับคนที่ชอบแนวฮิปฮอปนะ ขนาดผมเก็บเพื่อชีวิตนะผมยังรู้สึกว่ายังโอมแม่งเฟี้ยวเลย <laughs> เนี่ยก็จะบอกว่าสงวนลิขสิทธิ์ 2563 นะครับผมเทปเพลงไทยจำนวน 14 เพลงนะครับผม ถือว่าเยอะนะปกติอาจจะแค่ 10 เพลงเองแล้วก็ผลิตในประเทศแคนาดานะครับผม จริงๆปกก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะก็เป็นรูปยังโอมซะส่วนใหญ่เท่ๆกับสูทชมพูของเขานะเป็นธีมของเขา หน้าปกก็ทำเหมือนเทปทั่วไปนะ666 ม้วนนะครับผม ต่อไปอาจจะมีราคาเหมือนกันนะ นี่นะครับ บางกอก เลกาซี่ ก็มีแค่นี้นะครับมีแค่ปกเป็นอย่างนี้ม้วนเป็นอย่างนี้แล้วก็แพ็กเกจนะตัวกล่องก็เป็นกล่อง ของเทป รุ่นใหม่ครับแคนาดาก็จะกล่องประมาณอย่างนี้แหละมีตรงนี้จะหนาๆหน่อย แล้วก็คือแพ็กเกจมันสวยแหละเนี่ยเวลามันอยู่อย่างเงี้ย มันเฟี้ยวแหละ แล้วก็แถมอันนี้มาด้วยเนี่ยอันเนี้ย ก็ราคา พันหน่อยๆ ไม่น่าจะถึง 1,100 มั้ง 1,090 บาทหรืออะไรประมาณนั้นนะครับผม สำหรับใครที่ชอบก็ลองหามาฟังมา เก็บสะสมกันได้นะครับเดี๋ยวจะมีคลิปเปิดรีวิวให้นิดหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวไปฟังคลิปเสียงกัน โอเคเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับผมเจ้า BANGKOK LEGACY ยังโอมนะครับผม ดูว่าจะเฟี้ยวขนาดไหนนะ แต่ผมว่าเฟี้ยวอยู่นะ หรือคุณจะว่าผมไม่เฟี้ยววะ <laughs> เฟี้ยวไม่เฟี้ยวก็ทำแฟนคุณเลี้ยวอ่ะนี่ มาแล้วครับ ถ้าดังไปต้องขออภัยแฟนเพลงด้วยนะ
ล่องลอย in the city I'ma take you with me แสงไฟ in the city ทำให้ใจคุณรู้สึกดี ล่องลอย in the city I'ma take you with me
ฟังหน้า B กันบ้างนะครับผม
ช่วยไปบอกแก